รู้ไหม ท่านทั้งหลาย ผู้ที่หลงยึดการปฏิบัตินะ ย่อมสำคัญว่ามีตัวได้ไปปฏิบัติจริงๆ ย่อมมีตัวเป็นผู้ที่ได้รับผลแห่งการปฏิบัติจริงๆ และย่อมเกิดทุกข์เมื่อไม่ได้ไปปฏิบัติ ปราชญ์ท่านแค่รู้ ไม่ยึดในรู้ แค่นี้ง่ายๆ ก็จบแล้วนะ เพราะการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องของจิต เมื่อตื่นรู้อยู่ภายใน ทุกอิริยาบถทุกเวลา รู้แล้วก็แล้วไป ตื่นรู้ แต่ไม่ยึดในรู้ จิตคุ้นชิน ก็อิสระตลอดเวลา อวิชชาก็สลายไป รู้ไหม ไม่รู้ ก็รู้ซะนะ